เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ วันนี้ครับไปเริ่มกันที่เรื่องราวของคริสเตียนเอริคเซนห้องเครื่องตัวเก๋าทีมชาติเดนมาร์กวัย สามสิบสอง ปีกันก่อน กับสัญญาที่ใกล้จะหมดลงหลังจบซีซั่นนี้และสโมสรก็ไม่มีแผนจะต่อสัญญาใหม่ให้กับเจ้าตัวด้วย ทั้งนี้ครับตามรายงานล่าสุดมีการระบุว่าคริสเตียนเอริคเซนมีโอกาสสูงที่จะแขวนสตั๊ดหลังหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันที หลังมีรายงานที่เข้ามาจากทางเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษเปิดเผยข้อมูลวงในมาว่า เจ้าตัวได้รับการเตือนจากแพทย์ที่ผ่าตัดหัวใจให้ว่าถึงเวลาที่เขาต้องพักร่างกายแล้วครับ หลังตัวของคริสเตียนเอริคเซนเคยเป็นลมล้มพับไปดื้อๆในเกมยูโร สองพันยี่สิบ ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม แต่ด้วยความช่วยเหลือจากทีมแพทย์อย่างรวดเร็ว และก็ได้รับการผ่าตัดฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจแบบทันท่วงที ก็ทำให้เจ้าตัวน่ะกลับมาใช้ชีวิตและก็กลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งแบบเหลือเชื่อครับ ก่อนจะย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดมาเซ็นสัญญาร่วมทัพปีศาจแดงของเราทั้งนี้ครับหากว่านี่ต้องเป็นซีซั่นสุดท้ายของเจ้าตัวในอาชีพนักฟุตบอลจริงๆ ก็ถือว่าได้แขวนสตั๊ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับ และการได้เตะฟุตบอลมาได้ถึงขนาดนี้ ก็ถือว่าเป็นโบนัสเกินฝันของเจ้าตัวแล้วละครับ เราไปกันที่รายงานจากทาง อาร์ เอ็ม ซี Sport สื่อชื่อดังของฝรั่งเศสนะครับ กับข่าวลือระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ทางโจนาธานเดวิดกองหน้าตัวเก่งของลิวที่สัญญาจะหมดลงในซัมเมอร์นี้แล้ว และเขานะครับจะสามารถย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นต์ทันทีด้วยทั้งนี้ครับตามรายงานจากสื่อเจ้าดังกล่าวมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาคว้าตัวโจนาธานเดวิดเป็นพิเศษอีกรายในการเสริมความแข็งแกร่งเกมรุกให้กับทีมในช่วงซัมเมอร์ครับ หลังตัวนักเตะยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจอย่างต่อเนื่อง อยู่ที่กองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับก็ยิงไปแล้ว ยี่สิบ ประตูให้กับลิวทุกรายการในซีซั่นนี้ด้วย ซึ่งเป็น หก ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกและอีก สอง ประตูในรอบคัดเลือกทำให้เขานะครับมียอดรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ ประตูแล้วนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมกับลิวตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งนี่ก็เป็นตัวเลขสถิติที่น่าพอใจอย่างมากครับ และนอกจากในรายของโจนาธานเดวิดแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังมองถึงโอกาสในการเซ็นสัญญากับอังเกลโกเมสอีกหนึ่งนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญากับลิวเช่นกัน ซึ่งกับในรายหลังนี้ครับโอกาสที่จะได้นักเตะมาร่วมทีมค่อนข้างมีสูงมาก เนื่องจากตัวของโกเมสเองก็พร้อมจะกลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง หลังตัดสินใจย้ายออกจากทีมไปเมื่อ ห้า ปีก่อน เพราะว่าต้องการโอกาสลงสนามเพื่อพัฒนาการเล่นครับ ครั้งเมื่อตอนเจ้าตัวนะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แรกๆในวัย สิบเก้า ปี มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวลือที่ออกมาจากฟุตบอลทรานสเฟอร์นะครับเกี่ยวกับตลาดซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งจบไปในตลาดมกราคม ซึ่งอย่างที่เราเห็นกันครับว่าแมนยูไนเต็ดปิดดีลนักเตะมาร่วมทีมได้ สาม ราย แต่ว่าสามารถใช้งานได้ทันทีเพียงแค่ หนึ่ง รายเท่านั้นครับ ก็คือแพทริกดอกูในตำแหน่งวิงแบ็กอีก สอง คนอย่างไอเดนเฮฟเวนคงต้องรอโอกาสกับทีมชุด ยู สิบแปด ก่อน อีกคนก็เป็นดีโก้เลออนนะครับที่รอย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ทั้งนี้ตามรายงานครับมีการระบุว่าถึงแม้ตามการให้สัมภาษณ์ของรูเบนอาโมริมจะมีการชี้แจงว่าตลาดมกราคมที่จบไปไม่ว่าจะเป็นนักเตะฝั่งขาออกและก็ขาเข้า การตัดสินใจทุกอย่างเขานะมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด และเขาค่อนข้างพอใจกับตลาดรอบนี้ แต่จากข่าววงในที่ฟุตบอลทรานเฟอร์ได้รับมานะครับมีการแจ้งมาว่ารูเบน อาโมริมรู้สึกหัวเสียครับกับการทำงานของทีมงานบางคนในฝ่ายบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับการจัดการกับการซื้อขายนักเตะในตลาดรอบที่ผ่านมาโดยเฉพาะการอยู่ต่อของคาเซมิโร่ที่เขาแสดงออกอย่างชัดเจนและก็พูดคุยไปแล้วว่าดาวเตะรายนี้ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมและก็อยากจะให้ปล่อยออกจากทีมทันทีเพื่อเปิดทางให้กับกองกลางที่อายุน้อยกว่าและก็มีพลังงานมากกว่าได้ย้ายเข้ามาสู่ทีมนอกจากนี้ครับยังรวมถึงการที่สโมสรผลักดันให้มาคัส แรดฟอร์ดย้ายออกจากสโมสรในช่วงวันสุดท้ายของตลาดนักเตะด้วยจนลำบากตัวเองครับที่ไม่สามารถที่จะหาใครเข้ามาทดแทนได้ซึ่งกับสองเรื่องนี้ครับเป็นอะไรที่อาโมริมไม่พอใจมากและกุนซือชาวโปรตุเกสก็คาดหวังว่าในตลาดรอบซัมเมอร์จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เรามาต่อกันที่ความเห็นของไรอัน กิกส์ตำนานปีกพ่อมดของทัพปีศาจแดงเรานะครับที่ทางกิกส์ได้ออกมาแนะให้สโมสรควรจะให้เวลารูเบน อาโมริมได้ทำงานของตัวเองอย่างเต็มที่ต่อไปอย่าเพิ่งด่วนสรุปจากผลงานของทีมในช่วงนี้ครับเพราะเขามั่นใจว่าหากอาโมริมได้รับเวลาในการสร้างทีมแบบเต็มที่ได้เสริมนักเตะที่เขาต้องการเข้ามาเติมในระบบมากขึ้นทุกอย่างจะออกมาดีอย่างแน่นอนนอกจากนี้ครับกิกส์ก็ยังมองว่าการซื้อนักเตะเข้าร่วมทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นตัวสร้างความล้มเหลวให้กับทีมมาตลอดช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาด้วยโดยกับเรื่องนี้ครับไรอัน กิกส์ได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่าการสร้างทีมฟุตบอลมันก็เหมือนเช่นเดียวกับการทำธุรกิจอื่นๆ การคัดเลือกนักเตะที่เข้ามาสู่ทีมต้องถูกต้อง และเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นมาเป็นเวลานานนับ สิบ ปีแล้ว เราพลาดแล้วพลาดอีก เราตัดสินใจผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า ตอนนี้ต้องดูว่ารูเบน อาโมริมจะได้นักเตะที่เขาต้องการหรือเปล่า การสนับสนุนที่เขาต้องการหรือว่าเวลาที่เขาต้องการหรือไม่ เวลานี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ด้วย แต่ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกว่าผมชอบผู้จัดการทีมคนนี้จริงๆ ผมอยากเห็นสโมสรให้โอกาสและเวลากับเขา อโมริมจะนำความสำเร็จกลับมาคืนสู่สโมสรได้อย่างแน่นอน ยิ่งถ้าเราได้นักเตะที่เหมาะสมเข้ามาและผู้จัดการทีมมีเวลาอย่างที่ผมบอกไป เราก็จะโอเคขึ้น แต่ในตอนนี้เรายังห่างไกลจากเป้าหมายมาก เราไม่ได้ใกล้เคียงเลย เราตามหลังอยู่ไกลมากด้วย แต่ผมก็เชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในไม่ช้าอย่างที่ผมบอกเราพยายามให้เวลาผู้จัดการทีมบ้าง และตอนนี้เขาต้องการเวลาอีกสักหน่อย ซึ่งผมคิดว่าอีกสักสามหรือสี่รอบตลาดซื้อขายทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น ที่สำคัญเขาต้องได้นักเตะที่เขาต้องการด้วย การ support ที่เขาต้องการ และเวลาทั้งหมดจะต้องถูกเชื่อมโยงกัน เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นของปีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูของทีมครับกับการพูดถึงคริสเตียน เอริกเซนห้องเครื่องตัวเก่าที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจบซีซั่นนี้และสโมสรก็ไม่น่าจะมีการมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเจ้าตัวพร้อมกับมีข่าวลือว่าดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีอาจจะเลือกแขวนสตั๊ดทันทีครับหลังแยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งนี้ปีเตอร์ชไมเคิลซึ่งเป็นรุ่นพี่ร่วมชาติครับได้ออกมาแนะว่าหากเอริกเซนยังเล่นไหว น่าจะเลือกกลับไปเล่นให้กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมยอดทีมจากฮอลแลนด์ซึ่งเคยเป็นอดีตทีมของเอริกเซนตอนแจ้งเกิดขึ้นมาเพราะเชื่อว่าเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้วเลยครับโดยกับเรื่องนี้ปีเตอร์ชไมเคิลได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่าการกลับไปยังอาแจกอัมสเตอร์ดัมจะเป็นสเต็ปถัดไปที่ลงตัวมากๆของเขาแน่นอนว่าเราทราบดีว่าเขาเป็นกองกลางและปัจจุบันการเล่นในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะการที่คุณเป็นกองกลางคุณต้องเป็นนักเตะที่สามารถวิ่งขึ้นลงได้ตลอด เก้าสิบ นาทีและโดยเฉพาะการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางในแผนของรูเบนอาโมริมแนวทางการเล่นของอาโมริมไม่เหมาะกับเขาอย่างชัดเจนเพราะนอกจากเขาจะต้องสร้างเกมช่วยทีมแล้วเขายังต้องแย่งบอลด้วยและก็เปลี่ยนจังหวะการเล่นแบบเฉียบพลันซึ่งการเล่นแบบนี้มันไม่ใช่ธรรมชาติการเล่นของเขาและหากจะให้เขาเล่นแบบนี้เขาก็ทำได้แหละแต่น่าเสียดายที่เอริกเซนไม่ได้มีพลังงานแบบนั้นอีกต่อไปแล้วสำหรับผมเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะบางอย่างที่เขาทำได้ในสนามมันน่าเหลือเชื่อและด้วยวัยขนาดนี้ของเขาไม่ว่าจะเป็นทางแท็กติกเทคนิคหรือว่าความเก่งกาจด้านศาสตร์ฟุตบอลเขาเหนือกว่านักเตะอีกหลายคนเลยล่ะแต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าเขาไม่ได้มีพลังงานที่จะทำมันให้ได้ตลอด เก้าสิบ นาทีอีกต่อไปดังนั้นการกลับไปเล่นให้กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมผมว่าเขาจะเล่นได้สบาย ซึ่งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบเช้าประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ